การลดความอ้วนที่ยั่งยืนคือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตค่ะมันไม่ใช่แผนที่เร่งด่วนนะคะ คือทำค่อยๆทำไปทีละนิดทำจนเป็นนิสัยอะค่ะ ป้าเจี๊ยบจะบอกว่าตลอดระยะเวลาน่าจะเกือบ 20 ปีได้แล้วมั้งคะที่ป้าเจี๊ยบไม่เคยเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าเลยใส่ชุดเดิมรูปร่างเดิมตลอด เพราะว่าป้าเจี๊ยบอะไม่อนุญาตให้ตัวเองน้ำหนักขึ้นเกิน 3 กิโลค่ะ พอถึง 3 กิโลปุ๊บเนี่ยป้าเจี๊ยบจะหยุดทันทีป้าเจี๊ยบจะเริ่มคุมเข้มในเรื่องของการกินอาหารแล้วค่ะ คือโดยปกติเนี่ยเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในการที่จะควบคุมน้ำหนักควบคุมรูปร่างเราให้คงเดิมไปตลอดก็คือการควบคุมอาหารค่ะ คือถึงแม้ป้าเจี๊ยบจะบอกว่าป้าเจี๊ยบไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าการใช้ชีวิตประจำวันของป้าเจี๊ยบเนี่ยป้าเจี๊ยบจะ active ร่างกายตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นบนโต๊ะอาหารบนโต๊ะอาหารไปแล้ว <laughs> บนโต๊ะทำงานของป้าเจี๊ยบอะค่ะ จะเป็นป้าเจี๊ยบจะมีกระดาษวางอยู่มุมนึง ปากกาไปวางอยู่อีกที่นึง คือเพื่อให้ตัวเองได้ลุกขึ้นไปหยิบนู่นหยิบนี่ตลอดเวลา จะไม่นั่งจมปักติดเก้าอี้อยู่อะค่ะ อย่างที่บอกว่าการควบคุมน้ำหนักของป้าเจี๊ยบก็คือการควบคุมอาหารค่ะ เน้นเรื่องของอาหาร เพราะฉะนั้นพอตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยป้าเจี๊ยบดื่มน้ำเปล่าก่อนที่น้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องนะคะ 1 แก้ว เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือช่วง 8 โมงถึง 9 โมงป้าเจี๊ยบถึงจะดื่มกาแฟ ซึ่งเป็นกาแฟดำอะค่ะ 1 แก้ว และอาหารมื้อแรกก็จะเริ่มที่ 10 โมงจนถึงเที่ยง แล้วแต่ว่าหิวเมื่อไหร่ หรือว่าเราว่างกินหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ โดยที่อาหารมื้อแรกนะคะป้าเจี๊ยบจะให้ความสำคัญมากเลย คือคำแรกที่เราจะเอาเข้าปากอะจะเป็นโปรตีนค่ะป้าเจี๊ยบจะเน้นโปรตีนกับไฟเบอร์เป็นหลักนะคะ ส่วนข้าวพวกข้าวพวกแป้งเนี่ยก็มีบ้างแต่ว่าจะน้อยอะค่ะ หรือถ้าจะกินจริงๆก็จะเป็นพวกข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ส่วนมื้อที่2เนี่ยจะเป็นมื้อสุดท้ายของวันก็คือป้าเจี๊ยบจะเริ่มตอนบ่าย3ถึง5โมงเย็นตัวนี้คือกินได้ทุกอย่างเลยนะคะ ข้าวแป้ง แต่ว่ายังไงก็งดน้ำตาลอยู่ดีอะค่ะ เราได้อาหารได้น้ำตาลจากธรรมชาติก็พอแล้ว ได้น้ำตาลจากแป้ง จากข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เรากินก็พอแล้วอะค่ะ แล้วก็ยังคงเน้นโปรตีนกับผักเหมือนเดิม มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วพวกขนมของกินเล่น พวก snack อะไรต่างๆ กินได้ไหม คือจริงๆก็กินได้แหละค่ะ แต่ว่าอย่าเยอะไง เราก็กินนิดๆก็พอกินแบบแค่พอหายอยากอะค่ะหรือถ้าคนที่กำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักจริงๆอะค่ะ ก็จะแนะนำให้กินพวกธัญพืชแทนดีกว่านะคะ พวกถั่วพวกงาพวกอะไรเนี่ยค่ะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยทำให้เราอิ่มท้องได้นานด้วยนะคะ ทำให้เราไม่หิวบ่อยอะค่ะ คือใน1วันนะคะป้าเจี๊ยบจะเน้นคุณภาพของการกินด้วยนะคะ คือต้องกินให้ครบ5หมู่ด้วยค่ะ กินแต่ว่าเราจะไปเน้นที่โปรตีนกับ ไฟเบอร์ใช่ไหมคะ ส่วนแป้งกับน้ำตาลเนี่ยก็กินได้นะคะ แต่ว่าอย่าเยอะค่ะ กินปริมาณที่น้อยที่สุดอะค่ะ เพราะว่าถึงยังไงร่างกายเราก็ยังต้องใช้ สารอาหารจากสิ่งเหล่านี้อยู่อะค่ะ อย่างที่ป้าเจี๊ยบเคยบอกไปค่ะว่าเราจะไม่บังคับไม่เข้มงวดกับตัวเองมากจนเกินไปนะคะ อาจจะมีแวะให้รางวัลตัวเองบ้างด้วยการ กินของที่ชอบอะค่ะสตรอเบอรี่ชีสเค้กก้อนเล็กๆสักก้อนหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าทำแบบค่อยๆปรับค่อยๆทำไปอะค่ะ แบบนี้มันจะเป็นการลดที่ยั่งยืนกว่านะคะ